สวัสดีครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาถ่ายคลิป ร้าน นมสดนะครับ ซึ่งชื่อสะดุดตาว่าชื่อเจริญกรุงร้านนี้มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรมีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราลองไปสอบถามจากเจ้าของร้านดูกันครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อมานพนะครับชื่อเล่นชื่อเต่านะครับเป็นเจ้าของร้านเจริญกรุงโทสต์นมสดนะครับ ครับทางร้านก็จะเน้นเป็นโทสต์สังขยา นะครับโทสต์โชโคปังนะครับก็คือสั่งผลิตขนมปังสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับแล้วก็ ไอศครีมชาไทยกับฮอกไกโดนะครับจะสั่งผลิตมาจากกรุงเทพนะครับเพื่อมาเสิร์ฟพี่น้องชาวโคราชโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ โทสต์นะครับก็จะใช้เนยดีนะครับเนยจากฝรั่งเศสนะครับก็จะมาผสมให้มันเป็นสูตรของทางร้านนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันหวานมากนะครับแล้วก็มาโทสต์กับขนมปังแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟครับร้านเจริญกรุงนะครับความเป็นมาก็คือ สูตรมาจากถนนเจริญกรุงในกรุงเทพนะครับแล้วก็ให้มันเป็นคอนเซปต์ของแบบเป็นเมืองกรุงที่เจริญแล้วเพื่อที่จะเอาจากกรุงเทพมาเสิร์ฟที่โคราชครับ การตกแต่งร้านก็เป็นสไตล์เมืองกรุงเลยนะครับเป็นเมืองกรุงแล้วก็เน้นความเป็นกรุงเก่าอยู่เมนูพิเศษที่โคราชยังไม่มีนะครับก็คือเป็น โทสต์ Timbering นะครับก็คือจะเป็นเนื้อครัวซองฝรั่งเศสนะครับก็คือเป็นเจ้าแรกของโคราชเลยครับ ในร้านนะครับก็จะมีดนตรีจะมี ทางร้านเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับให้มาแสดงความสามารถนะครับแล้วก็รับทิปจากลูกค้านะครับ แล้วก็ทางร้านก็จะมีน้ำใจให้เพิ่มครับ ทางร้านก็จะจัดตารางให้น้องที่สนใจเข้ามาเล่นนะครับก็จะจัดให้คนละชั่วโมง2ชั่วโมงตามที่น้องๆสะดวกครับหลังเวลาเลิกเรียนครับ ร้านเจริญกรุงโทสต์นมสดนะครับโคราชนะครับก็จะอยู่ถนนราชดำเนินนะครับหน้าถนนหน้าคุณย่าโมเลยนะครับอยู่ห่างคุณย่าโมประมาณ300เมตรครับสามารถติดต่อได้ช่องทางเพจ Facebook เจริญกรุงโทสต์นมสดนะครับเบอร์โทรนะครับ 0886351987 ครับ เครื่องดื่มนะครับ นมสดนะครับเราก็จะใช้นมจากเกษตรกรนะครับเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มนะครับเพราะว่านมสดเราจะนำมาตุ๋นนะครับนำมาจากฟาร์มแล้วก็มาตุ๋นเองเพื่อความหอมความละมุนของนมสดแท้ๆมีนมสดร้อนนมสดเย็นนะครับแล้วก็ ทุกเมนูจะใช้ นมในส่วนผสมทั้งหมดครับราคาเริ่มต้นที่40 บาทครับนมสดร้อนนี่จะ35 บาทครับส่วนขนมปังก็จะมีขนมปังปิ้งนะครับจะเริ่มต้นที่แผ่นละ39 บาทครับ ส่วนโทสต์ก็จะเริ่มต้นที่65 บาทครับรสชาติขนมปังของเรานะครับก็จะเป็นขนมปังที่ไม่ใช่ขนมปังกะโหลกทั่วไปนะครับจะเป็นขนมปังแบบโชกุปังเป็นสูตรของญี่ปุ่นนะครับที่จะมีความมีกลิ่นนมกลิ่นเนยหอมนุ่มกว่าขนมปังทั่วไปชาชีสนะครับชาชีสเราก็จะสั่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเรานะครับ ก็จะมีเมนูชาไทยชีสชาไทยชาเขียวชีสครับชาชีสนี่มันก็จะเป็นชีสแบบหอมกลิ่นนมกลิ่นชีสละมุนเหมือนคล้ายๆวิปครีมครับแต่ว่า มันจะเป็นแบบนุ่มๆกว่าครับ